ตุภูมิแผ่นดิน ย้อนกลับมาทางด้านสี่มหาภัยครับ เอาเฮ้ องค์พานุวัฒน์ได้รีพากองทัพมาเพื่อจะมาปราบศัตรูคู่อริคือผู้เลทอง โอ้เฮ้ ในเมื่อสองมหาอำนาจใหญ่ มาเจอกันณสมรภูมิรบจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง
มึงฆ่ามารดากู กูนี่จะมาปล้นหัวมึง
ไอ้พานุวัฒน์ เมื่อมึงบุกมาถึงพาตะเวเช่นนั้นกูจะส่งให้มึงเป็นวิญญาณตามพระมารดามึงไป ฆ่าเลย
เอา เฮ้ ข้ามา และแล้วพนุวัฒน์ก็เสียท่าอินทิราตายแล้วพี่น้องไหม โอ้ เฮ้
ต่อไป
ตอนนี้อินทิราได้ อาการบาดเจ็บสาหัสครับพี่น้อง ผมเป็นพี่ชายพานุวัฒน์จึงพาอินทิราน้องสาวมาหลบน้ำที่ถ้ำแห่งนี้
โอ๊ย เจ้าพี่ ช่วยผมฉันด้วย เจ้าพี่ผมฉันไม่ไหวแล้ว
เจ้าไม่น่ามารับดาบแทนพี่เลย เป็นที่ไหนบ้างน้อง
ผมฉันต้องการน้ำ น้ำ ข้าต้องการน้ำ น้ำ
ได้
โอ๊ย
พี่พานุวัฒน์ จะนำน้ำและว่านยามาให้เจ้า เจ้าอยู่ที่นี่อย่าไปไหนพี่รีบไป แล้วพี่จะรีบกลับมา
ผมฉันจะรอไปค่ะ
ท่านผู้ชมครับน้ำที่แห่งนี้หามีน้ำสักหยดไม่แต่ด้วยบุญญาธิการของอินทิราจึงเกิดอัศจรรย์ ความน่าเหลือเชื่อเหนือธรรมชาติจึงเกิดสายธารน้ำทิพย์ ได้ไหลผ่านมาสู่สายตาของอินทิรา
นะ
พระนางไม่รอช้าจึงวักน้ำขึ้นมาดื่มและชำระร่างกาย และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมา ในส่วนประสาทของเธอ
อินทิรา
นั่นเสียงใคร
เจ้าได้ยินเสียงของข้า
ทำไมเราพิมพ์ไม่ได้วะ
ใช่หรือไม่
เราพิมพ์ได้ไหม
ท่านเป็นใคร
ข้าคือพ่อปู่สมิงพราย ผู้ดูแลถ้ำอาถรรพ์ คำสาปแห่งนี้ณ บัดนี้ อินทิรา เจ้าต้องคำสาปแห่งถ้ำอาถรรพ์ เจ้าจะมิใช่ ราชธิดาอินทิราอีกต่อไป
เดี๋ยวเอาเปล่าล่ะ
แต่เจ้าจะกลายเป็นหญิงอัปลักษณ์
ข้าวพี่เอาชามมาใส่ดิ
มีนามว่าดำดง
เอาหนูเอาชามมาดิ
แต่ข้าจะให้โอกาสเจ้า
เอาชามเอาชามมาข้าวพี่มี
แก้ อาถรรพ์คำสาป
ข้าว หนูเอาชามมาใส่ดิข้าว
นับที่จากวันนี้ จนถึงวันจันทคาต
อ้าว
เจ้าจงสาะแสวงหา กุหลาบสีดำ มากำเอาไว้
เอาไป เอาไป เจ้าพี่ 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 เจ้าพี่อยู่ที่ไหน ช่วยบอกฉันด้วย
อินทิรา
ไม่
อินทิรา
ไม่
อินทิรา
เจ้าพี่
อินทิรา
ช่วยฉันด้วย
อินทิรา
และแล้วประตูก็ได้ปิดลง
เสียงใคร
ข้าคือพ่อปู่สมิงพราย อานุวัตเจ้าเอ๋ย วิบากกรรมของน้องเจ้า จึงทำให้นางถูกกักขังไว้ในถ้ำข้าจะให้โอกาสเจ้า ช่วยเหลืออินทิราน้องเจ้า ก่อนถึงวันจันทคา จงไปสอบแสวงหาสองสิ่งนี้มา กุหลาบสีดำให้น้องเจ้ากำเอาไว้ในมือ บุรุษที่รักน้องเจ้าจริง จงคิดที่หน้าผากคำสาปจะมาลายหายไป หากแม้ครบกำหนดแล้ว เจ้าหาสองสิ่งนี้มามิได้ เจ้ากับอินทิรา จะไม่มีโอกาสได้พบกัน เพราะนางนั้น จะกลายเป็นหินเป็นศิลาอยู่กับข้า ชั่วกาลประวัติศาสตร์
ทุกคนเดี๋ยวพี่จะแชร์ช่องฟ้าใหม่ให้นะ เดี๋ยวแชร์ไปในกลุ่มทับหน้านะ แล้วก็ช่วยกันแชร์ต่อนะทับฟ้าใหม่ไลฟ์อยู่ น่าจะเห็นชัดกว่านี้ แป๊บหนึ่งนะครับ อะไรยัง ฟ้าใหม่ อะไรยังแชร์มายัง
ไม่พวกไปหาอะไรไม่ได้ค่ะ
กุหลาบดำ
กุหลาบสีดำมีด้วยเหรอ
แป๊บนึงนะ
ธรณีปฐพีพระสุธา
ไม่หาไม่เจอวะ
จะนำมาเมื่ออินทิรา